เอ้ยนี่อันนี้คือประดิษฐ์เอานะคะ เอาขวดโค้กผ้าเคิงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจนุ่นสาวผู้ไทยนะคะคลิปนี้เราอยู่ของน้องนากับนันนันเอ้ยยังล่ำเมื่อกี้ วันนี้เอาสิไปต่อยมะม่วงนะคะอันนี้มันหล่นมาละสองหน่วยเนาะพอดีว่าน้องเวลขึ้นไปบักครึ่งถึงน้องกระตกลงมาแล้วนั่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิซอยมะม่วงถ้าเบิ่งว่าสิได้จักหน่วยแล้วนั่นเนาะไป
แล้วนั่นก็ว่าละปีนี้มันเป็นมิดกปะเลย
ปีนี้ฝนหาละตกนี่ ก็เลยเป็นช่วงหลัง
อ๋อ
เริ่มเป็นดอกแต่ตัวนี้เป็นชุดแรก มันอาจจะได้เล็กน้อย
อันนี้เป็นมะม่วงอย่าง FC ลองถ่ายเบิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกมะม่วงพันธุ์อะไรคะพันธุ์อะไรนั่น
ฟ้าลั่น
เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะคะ
ถ้ามันแก่อีหลีเนี่ย
มันก็
ฟ้าดังฟ้าอันนี้มันก็จะแตกปั้วปั้วเลยนี่เรา
ถ้าฟ้าฮ้องมันก็แตกเลยบ่
แม่น
เดี๋ยวค่ะทุกคนอยู่พูดนะคะ นี่เห็นละเห็นไหม
ไม้ซอยเข้าไปเห็ดเอาเด้อ
เห็นดิบอเบีย
เห็น
เห็นอยู่เนาะ
เห็นบ่เนี่ยทำเองได้นี่
เอ๊ ว้าเดี๋ยวหล่นใส่หัวซะแล้วเนาะทุกคนได้แล้วตกน้ำตกหัว
ทำเองนี่เอาขวดโค้ก
เอ้ยนี่อันนี้คือประดิษฐ์เอานะคะ เอาขวดโค้กผ้าเคิงนะคะ แล้วก็ใส่ไม้แล้วก็แหย่แหย่เอาอันมะม่วงของมากอีลาเลย เดี๋ยวเขาเบิ่งว่าจะได้จักหน่วยเขาเลือกเอาหน่วยที่มันแบบแก่ๆแล้วนะเนาะหรือว่าเพื่อเป็นจะแซ่บนะคะเก่าเลย
ตัวนี้ก็เอาเลย
เอาได้แล้วบอกโอ้เอาคือของประดิษฐ์เท่าคือย่ออย่างสินั่นนั่น
บีบขึ้นบีบขึ้น
ย่อแล้วย่อแล้วอุ้ยอันนี้คือหน่วยน้อย
แก่แล้วนะมันแก่
อ๋อแต่แก่แล้วแต่มันแห้งมันเริ่มจะแห้งละ
เอาตัวนี้ก่อน
สี่หน่วยแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้จักหน่วยนี่ตาดีดีลายยังบ่ทันได้เห็นอยู่ตอนนี้ทุกคน
ถ้าบ่เห็นถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อนี่เห็นบ่
อ๋อเห็นแล้วหน่วยนี้ก็ใหญ่อยู่โอ้อันนี้แอบเอายากเล็กน้อย
ต้องเอาเข้าตูดก้นมาก่อน
ได้ปะได้แล้วหน่วยที่ห้านะคะทุกคน
พอแล้วพอแล้วเนาะ
พอแล้วก็ได้ มีอีกไหมนะนัน
นี่อยู่ฝั่งนี้เลย
ฝั่งนู้นนะคะ อีกจักหน่อยก่อนนะคะหาหน่วยอีลากินผู้เดียวเบิร์ดเลยได้เนี่ย <laughs> ย่อ FC ผู้ใดอยากซื้อบ่คะขายบ่แพงคือกันนี่ก็หน่วยละ80 <laughs> ล้อเล่นนะคะก็เลยสิลนใส่หู
เอาส้นมันมาเว็บ
โอ้ได้แล้วเวียระวังถอยไปเออ
ไปให้มาคล้องกัน
นี่
ไปไหม
โอ้นี่ พออย่างนั้น
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
หมดแล้วนี่
พอปล่อยให้มันนั่น
แก่จังหน่อย
แก่จังหน่อยว้าอันนี้หน่วยใหญ่ขนาด นี่ทุกคน เป็นฟ้าลานหมดเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 หน่วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะอาจจะไปเอ็ดแจ่วนะเอ็ดแจ่วกินมาใส่ก็กินน่าจะเป็นรสชาติมันหรือส้ม
มันๆ ออกเปรี้ยวๆ จังหน่อย แต่ส่วนมากจะเป็นมัน
ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เดี๋ยวอีหล่าขอตัวกันเด้อนะคะ จังใดก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า แล้วก็ฝากเพจ
อนันต์วงศ์ศรี
<laughs> เพจอนันต์
ตัวอย่าง
นี่นะคะ
เดียวเด้อจ้ะเด้อ
คนติดตามหลายพันละเด้อ มาบ่ได้เด้อ
3,600
นี่นะคะ ฝากด้วยข้างเด็กอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย